สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับเป็นพันธุ์หนามดำครับหรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันคุ้นๆคือโอฉีนะครับ ลงเข่งแล้วครับรุ่นนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญสามารถนำปลูกได้เลยนะครับ เพื่อสมาชิกไม่ต้องกังวลเรื่องระบบรากจะขดไหมอะไรไหมไม่มีครับเพราะว่าเคลียร์หมดแล้วนะครับแล้วก็ต้นก็สูงใหญ่ตามคลิปวิดีโอนะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก 2 เมตรขึ้นไปได้แล้วนะครับ ปกตินะครับจะอยู่ประมาณต้นละ 1,500 บาทนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมาจัดโปรให้กับเพื่อนสมาชิกที่ซื้อเซ็ต100 ต้นนะครับย้ำนะครับเซ็ต100 ต้นและที่สำคัญนะครับเราจะแถมให้ รุ่นคาไซส์อีก10 ต้นครับ อีก10 เข่งนะครับ ในราคา 100 เข่ง แถมคาไซส์10 เข่งเพียง 80,000 บาทครับ 80,000 บาทครับใครสนใจราคานี้แบบนี้นะครับสินค้านี่ถ่ายคลิปให้ดูกันสดๆนะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลย100 เข่งแถม10 เข่งในราคาเพียง 80,000 บาทสามารถนำปลูกได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ไปปลูกเนี่ยนะครับเพื่อสมาชิกสามารถเอาไปต่อยอดได้ผลผลิตไวครับเพราะโอฉีถ้าโตแล้วแบบนี้นะครับเขาให้ผลผลิตไวอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่มีราคาต่อกิโลกรัมดีครับในตอนนี้ของบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นปลูกรุ่นนี้ทันตลาดครับทันตลาดทันเหตุการณ์นะครับทันตลาดทันเหตุการณ์ใครสนใจอยากจะปลูกนะครับได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนี้ผมเปิดให้กับเพื่อนสมาชิกเลยนะครับ100 เข่งแถมค่าไซส์10 เข่งค่าไซส์แบบไหนค่าไซส์แบบนี้ครับ ค่าไซส์นี้คือแถมนะครับแถมให้10 เข่งแบบนี้นะครับสวยๆนี่ครับ10 เข่ง นะครับใครสนใจได้เลยนี่คลาสไซส์10 เข่งก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ กับพันหนามดำโอฉี100 เข่ง แถม10 เข่งคลาสไซส์นะครับ ในราคา เพียง 80,000 บาท สนใจต้องรีบนะครับเพราะสินค้ามีเท่าที่ท่านเห็นนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลังปลูกมากๆเลยครับแล้วก็กระแสของพันธุ์นี้ต้องบอกว่าดีมากๆแล้วก็ปลูกง่ายครับ ผลผลิตก็ นำเราเรียกไงนะตัดผลผลิตง่าย100 กว่าวันก็ตัดเลยครับ110 วันนะครับแล้วก็กิโลดีมากครับแล้วก็เป็นความที่ต้องการของประเทศจีนมากๆใช้คำว่าคนไทยก็ชอบกินครับใครที่กินหนามดำแล้วก็จะกินซ้ำนะครับเป็นรสชาติที่เข้มข้นดุดันอร่อยนะครับลูกผลกลมสวยนะครับ เรียกว่าเปิดออกปีแรกก็คุยกันเลย AB AB เลยครับไซส์นะครับ สวยงามครับ ช่วงนี้ใครปลูกหนามดำอยากจะลองปลูกไซส์โตนะครับผมจัดโปรโมชั่นให้ครับ100 เข่งแถม10 เข่งเพียง 80,000 บาท จากปกติต้นละ 1,500 บาทนะครับ แล้วเจอกันครับโทรหาผมที่ 2635 089 939 2635 หรือรายละเอียด ช่องทางอื่น เดี๋ยวจะใส่ไปในคลิปวิดีโอให้หรือในคอมเมนต์ให้นะครับ กับเราสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้จังหวัดจันทบุรีตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับ สนใจจัดได้เลย แล้วเจอกันครับ ต้องรีบแหละ เพราะของดีมีน้อยครับผม